วรัณ ตาคำครับวันนี้ผมจะมาต่อวงจร การใช้วาล์ว กำกับสองทาง ควบคุมกระบอกสูบสองทางนะครับ ครับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ สวิตช์สามทับสองครับ วาล์วกันกลับครับ กระบอกสูบ สองทางครับครับเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ จ้ำลมเข้า สวิตช์สามทับสองนะครับ ครับ ออกจาก สวิตช์สามทับสองเข้าวาล์วกันกลับตัวที่หนึ่งนะครับ ออกจากสวิตช์ตัวที่สองเข้า อี สอง ของ วาล์วกันกลับตัวที่หนึ่งนะครับ ออกวาล์วกันกลับตัวที่หนึ่งเข้า อี หนึ่ง ครับของตัวที่สอง ออกสวิตช์ตัวที่สามเข้า อี สอง ของ
เป็นลูกเลยอะ
วาล์วครับ
แต่ว่าโดนลูก
ออกจากวาล์วกันกลับ
สวาสวาตีนั่นแหละ
เข้ากระบอกสูบครับ
สวาตีได้เขาหน่อยอะไร ทิ้งหัวไอ้มันได้แยกภาษา
ออกจากสวิตช์ตัวที่สี่เข้าวาล์วกันกลับ เข้ากระบอกสูบครับ
ฟังซาบิเผาเว้ยไอ้
ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ฟังซาบิเผาเว้ย
ครับ ขอบคุณครับ